เอาละพี่ซีตอนนี้เราก็กลับกันไปแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft นะพี่ ไอ้วันนี้ที่พูดตรงๆนี่อยากจะพักกันบ้างนะอยากจะพัก Minecraft สักวันมันจะเป็นอะไรไหมวะฮะวันนี้นี่มาอยู่กันในเกม Bad Guy on School หรือว่าไอ้ชั่วใน school นะไอ้ชั่วในโรงเรียนนะวันนี้จะเป็นคนที่แบบชอบบูลลี่เด็กไงพี่ไอ้มึงดูนี่มึงอยากจะเลือกเป็นใครวะกูอยากจะเลือกเป็นเด็กเหี้ยสักตัวหนึ่งเลย
ไป
นี่เลยมาแล้ว โอ้
มึงไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหนกูอยู่หน้าโรงอาหารเนี่ยพี่
โอเคกูอยู่โรงอาหารเหมือนกัน
ไหนอะ ไอ้ชายคนนี้เหรอ เฮ้ยไอ้พี่ นี่มันพ่อกูไอ้พี่ แหมกู MCA นะ
อะไรวะเป็นอะไรวะ
พี่อย่าเพิ่งกดดิ
โอเคอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พี่ แม่เชียนี่ตีนะตีนะไอ้
เฮ้ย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 ทำไมกูจะตายอ่ะ
เชียอะไรเชียอะไรอ่ะพ่อครัวหัวป่าเหรอฮะป่าแค่ไหนกันเชียวป่า
โอ้ ย เฮ้ยเย้ ก็
ก็สำหรับเกมนี้นะพี่นะมันไม่มีอะไรมากเลยให้เราแบบว่าปั่นป่วนกันได้นะแล้วก็ทำ quest ได้ไหมพี่ มันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ นี่เลยไป
เฮ้ย โอ้ ยเย้
ไอ้กูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไอ้เกมนี้กูเคยไปเล่นมาก่อนด้วยพี่แต่กูไม่ได้ cast แล้วซึ่งของมันก็ยังอยู่ครบทุกอย่างเลยพี่
What แล้วทำไมกูใช้ของไม่ได้เลยอะบูม
เอามึงต้องไปเก็บตาม map เพื่อนนะฮะ เป็นยังไงเอ้ยมึงเจอไอรอนแมนไหม
ไอ้เหี้ยกูมึงขี้โกงกูว่าแล้วทำไมชวนกูมาเล่นเกมนี้ ไอ้เหี้ยนี่
มึงโดนกูต่อย
ไอ้เปลี่ยนเกมบูมเปลี่ยนเกม
ตบน้ำหน้าตบน้ำหน้าไอ้โก้โอเคกูต้องทำ quest ก็คือ
เย้แล้ว
jump on student อ๋อเหยียบหัวผู้เล่นทั้งหมด5คนเหนอได้เลย นี่ไง1คน2คน
เย้
พี่ไม่กูเหยียบดิพี่
แล้ว ไม่
นี่ไงเหยียบหัวเลย quest ผ่านแล้วไหนพี่อยู่ไหน พ่อครัวออกมาเดี๋ยวนี้พ่อครัว อยากกินข้าวครับอยากกินข้าวครับ
เออได้มาเดี๋ยวป้อนอยู่ข้างใน
อยากกินข้าวครับไหนอยู่ไหน เฮ้ย โดนด้วยเหรอโดนเหรอคิดว่าโดนเหรอ
เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนอ่ะ
คิดว่าโดนเหรอโดนเหรอออกมาข้างนอกดิได้จริงออกมาข้างนอกดิว่าออกมาข้างนอกดิ เฮ้ยตามไม่ทันหรอกเว้ยมึงอ่ะ นี่เลย
เอลไอรอนแมน
ไอ้มันมีด้วย ขับรถเลยขับรถเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้พี่กูขอพี่หน่อยพี่ได้โปรดได้โปรดกูอยากรู้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย แบนแบนแบน
ไอ้มันแบนด้วยอ่ะไม่บีเลยตัวมึงแบนไล่พีโง่โดนกูรีดปลาหมึกเขาให้ ไงอ่ะฮะ
กูอยู่นี่
เชี่ยนี่มึงคิดว่ามึงมีเนี่ยแล้วมึงเจ๋งมากเปล่าวะฮะเพื่อน ฮะ มึงคิดมึงโอ๊
นี่ไง
ย
แสบตายโง่เอ้ย เย้
ไม่ โอ้ mission 2 start a food fight
ไม่ต้องทำเลยมาฆ่ากันดีกว่า
มึงคิดว่ามึงจะฆ่ากูได้เหรอไม่มีทางทำไม่ได้หรอกพี่ทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก นี่เล
เฮ้
ย
ยแสบตา
มึงคิดว่าสิ่งที่มึงมีกูไม่มีเหรอ
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่
มึงคิดว่ากูไม่มีเหรอ
อะไรกูดิ้นหลุดได้โง่มึงมานี่ มึงมานี่เด็กเขี้ย
ไป
ของอยู่เลยนะโอ้นี่ไงโง่เอ้ยมึงตายแน่
แย่แล้วมันไม่ได้ของมาจากไหนวะไปหามา
ไม่รู้กูไม่รู้ไปบอกไปคุย
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนมีพลังเทียบเท่ากูแล้วกันเหรอ
ไหนไปอยู่ไหนวะ นี่ไง ออกไปไป
แย่แล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ยจ้า
ไอ้มาดิมาดิจ้า
จ้า
ไอ้พี่โลกหลานระเบิดได้นะพี่
อยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนวะ
ไปไหนแล้ววะอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ออกมาสิวะ
กูลง มึงออกมามึงอยู่ไหน
กูอยู่ที่เดิมอะอยู่ตรงระเบียงเลย
มึงอยู่ไหนอ่ะไหนไหนไหนกูเห็นมึงเลยมึงอยู่ไหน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 
เนี่ยกูอยู่ที่เดิมที่มึงนี่มึงมายิงกูเมื่อกี้อะ
น่ากูอยู่ที่เดิมเนี่ย
ไหนเมื่อไอ้เหี้ยมโกหกตอแหลไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตอแหล
กูไม่เห็นมึงเลย
เอางี้มึงมาเจอกูโรงอาหารป่ะฮะ
โอเคลงอาหารมาลงอาหารลงอาหาร
มึงมาเจอกูโรงอาหารเลยไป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 ไหนมึงอยู่ไหน
กูมาแล้วเนี่ย
เนี่ยกูมาแล้ว ฮึบ ไปไอ้เหี้ยนี่หน่อยแน่เอาไว้อะเอาไว้อะ
ลงแบบไปแล้วค่ะ
ตกน้ำได้ไอ้โง่เคียเล่นกับกูเหรอ
เฮ้ยบูมกูเจออะไรทำโบราณอยู่ใต้ดิน
What
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
จานเอเลี่ยนอ่ะ
มีด้วยเหรอ
กูขึ้นไปไม่ได้กูติดถนนคุณมาแล้ว
ไอพี่เราไปหาอะไรที่ทำใหม่ๆดูกันวะเพื่อน
ได้ดิ
ฮะอาจจะมีอะไรดีๆแถวนี้นะเมื่อกี้มันเจอเอเลี่ยนเหรอ
ได้ เอออยู่ใต้ดินเลยเมื่อกี้กูบักลงไปข้างล่างอ่ะ
แล้วมันต้องลงไปยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เกมมันอาจจะมี Easter egg อะไรซ่อนอยู่อีกนะพี่ ไหนว่ามันอยู่ใต้ดินมันต้องมีทางไปใต้ดินเนื้อพี่เฮ้ยหรือว่าเราอาจจะต้องไอ้นี่วะอาจจะต้องทำ quest ไปเรื่อยๆวะ
quest อะไรอ่ะ
คิดว่าไงมันมี quest อยู่มันมี mission อยู่เว้ยถ้าเราทำไปเรื่อยๆอาจจะปลดล็อก
เฮ้ยลองหาท่อไหมกูเห็นมันเหมือนเป็นท่ออะไรสักอย่างอ่ะ
เป็นท่อเป็นท่อก็ต้องอยู่ตรงไอ้จุดถังขยะป่ะ
เออได้ซ้ายซ้ายซ้ายนั่นแหละเออตรงไปตรงไปตรงไปเออนั่นเห็นหลุมปะ
หรอจะลุก
นั่นแหละนั่นแหละหลุมเอเลี่ยนเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
เอามึงลงไปสำรวจก่อนไหม
ได้เดี๋ยวกูลงมาสำรวจเอง
อ่ะลงไปสำรวจเลยลงไปเลย <laughs> กวนตีนนะ
ไอ้เหี้ยนี่
กวนตีนไอ้สัตว์
โอ้ย
เห็นแม่มึงจะฝากกูลงไปเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยตายเลย
กูรู้ไอ้สัตว์นี่มึงก็เชื่อใจไม่ได้แล้วตอนนี้
โอ้โทษ
เป็นพวกขี้ฮกเบ๋ๆขี้ฮกตาลาลามึงอ่ะโอ้ยพี่ ขอร้องขอร้อง
หนึ่ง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 
ไอ้แก้ทาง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 การแก้ทางไปเลยขึ้นสู่จักรวาลอวกาศไปเลย เฮ้ยพี่หลอดจะลงหลุมนั่นได้นะเพื่อน พี่
ไม่กูไม่ปล่อยมึงในการปล่อยกูก่อนดิปล่อยกูก่อน
กูปล่อยมึงเลยก็
มึงกดปล่อยกูก่อน
กูปล่อยมึง
มึงยังไม่ปล่อยกูเลยก่อน
ไอ้
มึงปล่อยกูดิ
พี่เราจะตายกันหมดพี่มันมีฉลามด้วยพี่มันมีฉลาม
ไม่มีไม่มี
อุ้ยเหี้ยกูลอยมาโคตรไกลเลยพี่ เอากูตายเลยกูตาย
ไอ้กู ว่ายน้ำได้กูว่ายน้ำได้
กูตายมึงทำกูตายเลยอ่ะ โอ้มันมีบ้านมันมีอะไรเยอะนะพี่ถ้ามันทำเป็นแบบเกมดีๆน่าจะสนุกนะคิดว่าไงวะ
ใช่กูว่าถ้าทำดีๆน่าจะพอกับ GTA แล้วนะ
เฮ้ยมีร้านขายของด้วย ไอพี่มึงจุดก่อนดิ พี่ มึงนี่จะเล่นได้เป็นแบบเป็นมนุษย์มนาไม่ได้ไงฮะไหนมันทำอะไรได้ไหมคนเนี้ย คนนี้มันต้องซื้อของแล้วโอ้ซื้อของได้เออโอ้ซื้อระเบิดได้ด้วยเออ บ้าล่ะกุญแจโอ้โห ไอพี่
อะไร
นี่ไง
โอ้ ย
เจอกูยิงธนูใส่ไม่โง่ฮะยิงธนูใส่ดิ
โอ้ยลงไปขึ้นลงไปขึ้นลงไปขึ้น
ยิงธนูใส่ดินี่ stun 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 stun
โอ้ย ลงไปขึ้นแย่
stun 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 มาดิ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 ตัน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 
ละ
stun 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 stun
โอ้ ยเกย
กิ้งไปดิโง่เอ้ย
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยโอ้โห ไอพี่ดูดิ ไอ้กันไอ้คน
เฮ้ยตายเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้สุดยอดเลยว่ะเยี่ยมเลยมันมีของงี้ด้วยเหรอฮะ โย แอบข้างบนไอ้สัตว์แอบข้างบน แอบ ขึ้นมาไม่ได้หรอก เฮ้ยเผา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 ขอให้กูเผาก่อนพี่กูเผาเผาพวกหน่อยพี่ได้โปรด
มึงอยากซื้อนะใช่ไหม
พี่
มึงอยากซื้อใช่ไหมมึงไปนอนกับมันเลย
โอ้ย ไอพี่หยุดก่อนพี่หยุดก่อนพี่
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดิ
หยุดก่อนพี่หยุดก่อนพี่หยุดแป๊บนึง
ไม่หยุดไว้ตาย
นี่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 
เฮ้ยไปอยู่ร้านคุณยายกูมาแล้ว บูมมานี่ มึงต้องโดนว่ะ
ไอ้ตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยจับอะไรจับอะไรเด็กเขี้ย
นี่กูคือตำรวจ LSPD LSPD มา นี่มึงก็มาสู้รถคันนี้ดิวะมึงสู้รถคันนี้ไม่ได้หรอไอ้โง่แน่จริงมึงมาเจอกูในโรงเรียนไอ้โง่
มาดิ
มาดิ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ตรงสนามฟุตบอลเนี่ยไอ้ไม่ใช่สนามฟุตบอลไอ้ตรงโรงอาหารเนี่ยมาดิวะ
ไอ้รถโง่ๆมึงอ่ะโดนกูขยี้แน่
ขยี้ไม่ได้หรอกพี่รถคันนี้รถตำรวจเลยนะ
เฮ้ย
รถตำรวจละแข็งแกร่งมากนะพี่
แข็งกันไหนกันเชียววะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันดู
แข็งกันไหนกันเชียววะ
ไอ้มันดูดไอ้พี่
ฮะ แข็งขนาดไหนวะฮะ
โอ้ยไอ้พี่ขอร้องขอร้องขอร้อง
แข็งขนาดไหนแข็งขนาดไหน
ขอร้องขอร้องขอร้อง
เหี้ยโง่แข็งขนาดไหนวะ
ขอร้องขอร้องพี่ขอร้อง บินหนีบินหนี ไอ้ยังไง
นี่แข็งขนาดไหนวะไอ้เหี้ย
มึงไปเอารถคันนั้นมาจากไหนวะ แหมมึงแน่จริงมึงอยู่ในรถดิกล้าปะวะ
เอาดิกูอยู่ในรถอ่ะออกมาดิ
อยู่แต่ในรถอย่างเดียวกูมาแล้ว
อยากเจอ
นี่เลย
อะไรทำอะไร ทำอะไร เอ้า โอ๊
ไปเลยลอยไปพร้อมรถเลยโง่
ย
รถระเบิดตาย ไม่เห็นเก่งเลยว่ารถมึงอะ คิดว่าอยู่ในรถแล้วมันเท่มากไหมวะ
ทำไมดอกไม้ไฟมันแรงอย่างวะ ผมก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ไหนวะเสียงอะไรวะ
นี่ไง
แม่เหี้ยแม่เลยตกใจหมดเลย
นี่ไงโง่ไอ้ตายพร้อมกูนะมึงตายพร้อมกูตายพร้อมกูป่ะ โดนอ้าว
อ้าตายแล้ว
นี่มึงกดรัวๆไอ้
เหี้ยนี่
แต่กู
อย่าแม่งเลยไม่สู้ไม่ได้วะ
ระยะมายึดเสร็จกูระยะมายึดเสร็จกู โดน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  เล็ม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  เล็ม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 โดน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 ไปไหนโง่ไปไหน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 
โอ้ ย จ้า
เออเออ
โอ้ย
ตีแหละที่ปากมึงเลย
ขอโทษพวกกูขอโทษขอโทษไม่ทำอีกแล้วไม่ทำอีกแล้ว
เชี่ย
ไอ้เหี้ยนี่หยุดนะ
สะใจเว้ยสะใจจริงกดกลางเลย
ไอ้เหี้ยนี่ ตู้ไอ้สัตว์ตู้อะตู้อะทำไมอะกูอะไรมึงอะ
สะใจเว้ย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 ชอบเล่นนักใช่ไหมปืนเหี้ยเนี่ยฮะชอบเล่นนักใช่ไหมปืนเนี่ยฮะฮะปืนเนี่ยชอบเล่นนักใช่ไหมของมึงอะฮะ ฮะ ฮะชอบเล่นนักใช่ไหมฮะ ฮะ
เฮ้ยตายไปกับกูเลย
เรียกของเรียกของไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้แย่ละไอ้กูแย่ละ ไอ้ไปละ
นี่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 
เอามึงตายแล้วเหรอเฮ้ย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  ไอ้แย่แล้วกูแย่แล้ว
ไอ้บูมึงแย่ละบูมึงแย่ละ ไอ้บูมึงแย่ละโว้ย
ไอ้พี่โอ้โหโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากหลุดมันนอกกระจกเฮ้ย
บูมึงแย่ละบู มึงเล่นนะใช่ไหมฮะ แย่ มองไม่เห็นตัวเองโอ้โหกูสวนหน้าสวนหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ตัวไม่ได้ตัวไม่ได้
ไอ้สวนหน้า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 ดิสวนหน้าดิ
โอ้ย ทำไมมันไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
กูกันไฟไอ้สัตว์กูพ่อครัวกันไฟเว้ย
บอกว่ากันไปแม่
อย่างมึงก็ต้อง hand to hand
ไอ้ได้ขนาดนั้นเอง
ไอ้ ไอ้ไอ้
ตัว
ไอ้นี่
นี่ MCA MCA กู MCA
ไอ้ ไอ้
โดนกู
ไอ้นี่
กูจะบี้มึงเยี่ยมบอกครัว
เอาตายแล้ว
บี้หมูไอ้โง่ โอเคพี่ซี่ก็ต้องจบกันไปแล้วนะพี่ดำสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม Bad Guy at School ด้วยโอ้โหวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันอยู่พอสมควรแล้วนะไอ้แค่เกมโง่ๆของมันเนี่ยนะนี่เลยว่าคิดว่าไงวะพี่ฮะมันจนรักแร้เปียกเลยนะก็สำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ว่าเราไม่ได้ลง Minecraft เพราะว่าเราอยากจะไปพักผ่อนกันบ้างเพราะ Minecraft มันต้องเตรียมตัวใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
แต่ว่าอาทิตย์หน้านี้เดี๋ยวเราจะลง Minecraft ดีไหมฮะคิดว่าไงวะเฮ้ยเขาบอกว่าไอ้นี่นะพี่ไอ้เกม Minecraft อะไอ้ที่เราจบ Ender Dragon นะพี่มึงรู้อะไรบ้างว่ามันยังจะมีอีกที่นึงที่เราไปเอาปีกด้วยเว้ยเราลืมไปเอาปีก
เฮ้ยเหรอ
เราลืมไปเอาปีกไว้แบบว่าเราต้องซัดลูกแก้วเข้าไปในร่องเพื่อวาร์ปอีกที่นึงด้วยเว้ย
โอ้แบบบินได้เลยจริงๆอะนะ
แบบบินเลยสุดยอดไปเลยนะเราลืมทำนี่นะ ก็โอเคครับสำหรับใครที่มากดไลค์กันนะใครบาบูมแล้วก็พี่ซี่ก็ต้องขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดๆนี้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถพิมพ์กันใน Steam แล้วก็ซื้อมาเล่นกันได้แล้วรับรองว่าสนุกแน่ๆใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า